อ๋อใส่ไปดิ ขี่ได้ก็ต้องซ่อมได้ อ่าใกล้แล้วลูกใกล้ลงหมดละ กดลงทีละนิดทีละนิด เออนั่นน่ะนั่นน่ะกดลงอีกดิเกือบได้แล้ว
เหมือนยัง
อะไรก็ยางก็ได้ อ๋ออ๋อ
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่อีกข้างหนึ่ง
เนี่ย
เราจะเอาด้านนี้เข้าเราก็ต้องงัดอย่างนี้ดิ
นะ
เออ
อ้าว
แล้วก็อย่าให้เหล็กกันมันฝืนออกมาขืนขืนไว้เออ
อ้าว
งัดชิดชิด
แกะ
เอาอย่างงัดตรงกลางให้งัดชิดชิดไปเรื่อยๆหรือจะงัดตรงนี้ก็ได้เนี่ยไปเรื่อยๆ อ่าน ดึงออกเลยมือดันก็ลงแล้ว
ข้างหนึ่งอ่ะ
ข้างหนึ่งมันลงอยู่แล้ว
อ๋อใช่
แล้วก็จัดหัวสอนให้มันตรง
ใช่